ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยค่ะ ค่ะเมื่อนี้แอร์ก็ได้เดินทางมาหนองบัวลำภูนะคะมาหาคุณแม่นะคะ คุณแม่ใจดีนะคะ อยู่บ้านดงบางนะคะ พี่น้องเนาะ ค่ะ เมื่อนี้แอร์ก็ได้ มาขอห้าน้อยน้องหนูดีฝากตอนเนาะค่ะต่างทินมื่อนี้ค่ะ ขอให้เฮงให้ปังเนาะค่ะมือนี้เฮาให้สามโตสองโตแตกเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอร์ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเมื่อวานนี้ก็เข้าห้าน้อย56เนาะค่ะของน้องหนูดีเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอร์ก็บ่พลาดที่จะไปตามต่อฝากตอนนะคะพี่น้องเนาะค่ะตามกันมาเลยค่ะ
น้องน้อยอะไรอยู่ในนั้น
จ้า ลืมเปิดกล้อง
แตงเอาขา
นะสลับกัน โอเคนะ มาเมื่อนี้เมื่อวานนี่ก็ ดีใจนำ FC เนาะลูกเนาะที่ได้56เต็มเต็ม
จ้า
ค่ะ กะผู้ใดซื้อผู้ใดบ่ซื้อก็สิเสียใจในจักหน่อยเนาะค่ะ เออทั้งน้อยทั้งลาวแม่นบ่
ซื้อเป็นแล้วเนี่ยมันคนเล็กถือ
บ่
เพิ่นน่ะ
เมื่อวานนี่น่ะเว้ยคือแซงหน้าแซงตาแท้
สินไส้ให้
พรพระรวยได้5 บาทเมื่อวานนี่
เมื่อคืนเอ็มรวดอันนั้น เลขอีหยังก็หุ่นสาม
เอาเบิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
เลขสามรัดแหม่
คุณน่ะของฝากของต้อนนะพี่น้องเด้อกล้วยกล้วยกล้วย
เรียนเลขวิ่งเอา
ค่ะ โอ้
3,700เมื่อคืน
บ่สุดยอดสุดยอด <laughs> ค่ะวันนี้ก็สิมาอันแต่งขันขอย่อขันเว้าขอ
หุ่นสามรัดแม่เขาส่ง
ขอเลขฝากได้บัดนี้ขอเลขเล่าเนาะค่ะ เป็นแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะ เออ ขอห้าน้อยฝากต้อนนะคะมื้อนี้ห้าน้อยค่ะ พี่น้องค่ะ ก็รอบ6ไล่ไปแต่5 โมงครึ่ง6 โมงครึ่งทุ่มครึ่งเนาะค่ะ มันออกก็ออกตั้งแต่
เลขเล่า
5 โมง 15 นาทีเนาะ6 โมง 15 นาที4 โมง 15 นาทีนะคะ ค่ะบางเทื่อเว้าผิดเว้าถูกประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ บางเทื่อเพิ่นก็สิดราม่าจนเกินไปเนาะค่ะคอมเมนต์แอดพูดไม่ตรงเวลาเลยว่าซั่นเนาะค่ะเฮาก็ตุลูดใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะเว้าผิดเว้าถูกตุลูดใส่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เว้าผิดเว้าถูกประการใดกราบขอโทษขออภัยพี่น้องทุกๆท่านนะคะ เด้อค่ะ ค่ะเมื่อยรถบ่น้อหนูดี
มาแล้วจ้าแม่จ้า
บ่เมื่อยเนาะ
จ้า
ตื่นตั้งแต่อันตี 2ออก นอนก็บ่หลับค่ะพลิกหน้าพลิกหลังเบิ่งแต่โทรศัพท์เพิ่นว่าอยาก
แม่คือกัน เมื่อวานโทรไปว่า เอานอสดบ่ พ่อนว่าบ่เอาดอกแม่ อันได้นอนขึ้นสั่นกัน
ค่ะ
จัดให้เลยใส่ถุงเลยมื้อคืน
ค่ะ ค่ะสละแม่ค่ำใสนอนหันเนาะ
จ้านอนน้ำแม่มาแล้ว
คล้ายๆกับ ไปเรื่อยๆแม่มันก็เลยกำหนด <laughs> ค่ะ เอาวันนี้ก็สิขอห้าน้อยสินใส่ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อลูกค่ะบัดนี้
นกขมิ้น คำใสนอนหันคือเพิ่นว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาติตังอหังวันทานาคาธิปดีสีโทวิสุทธิเทวาปูเสมิทุติยันติตังอหังวันทานาคาธิปดีสีโทวิสุทธิเทวาปูเสมิเมตตาตันมหาทาโพปิโยถันทะปริตัง สาเกกาเมเจจะรูเปริขีขาและจะเกจันนริเขวิมานีทีเปจันเจจักคาเมตาลุวนหะเนเลหาวัตถุหีเขเตกุมมาจานันตุเทวาสารธาราวิสเมยัคขานันธรรมพนาคาติขันตาคาสิเกตังมุนิวารสานังเสาโมเมสุขันตุธัมมังสาวนกาโรอยันอทันตาธัมมังสาวนกาโรอยันอทันตาธัมมังสาวนกาโรอยันอทันตา สาธุสาธุสาธุเมื่อนี้วันนี้ข้าพเจ้านางสาวณธิดาใส่วงศาขอเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เทพบุตรเทวดานางฟ้า16สันฟ้า15สันดิน14สันบาดาลปู่มันเอ้ยปุริการที่1เอ้ยปุริการที่5เอ้ยปุริการที่9เอ้ยปู่ศรีโทนคราชเอ้ยแม่ยามู่เอ้ยแม่ยาศรีปทุมมาเอ้ยปู่นาคาเอ้ยยานาคีเอ้ยปู่นาคราชเอ้ยปู่ขาวเอ้ยยาเทพเอ้ยปู่บุญมีปู่บุญมาเอ้ยเจ้าแม่ทงค่าเอ้ยปู่แก้วเอ้ยลูกซี่โฮสังทองสินใจลูกเต่าชูขูสองค์ครบ74องค์เอ้ยเจ้าพุ่มเจ้าที่ที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ดีก็ดีเจ้าแม่นาธรณีทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเมื่อนี้วันนี้ก็ข้าพเจ้านางเศร้าณธิดาใส่วงศาขอเชิญปู่ศรีโทนาคราชเทียมเขาร่างข้าพเจ้าเจิดเด้อจากเมื่อนี้วันนี้ข้าพเจ้าก็ขอเชิญแม่ยามู่ลงมาอ้อมกำแพงเพชรเจ็ดสันอ้อมโตข้าพเจ้าด้วยเถิด
ของมานั่งเตียง
ยตานุกุตตะกายกุณโนจนุกุตตะกปายกุจนุกุตตะกปายกุจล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 ุกุตตะกปายุคนุสนุกุตตะกปายุกุจลุกุตตะกปายุกุจนุคุณนาคมายุคนุสนุกุตตะกปายุกุสนุคุณนาคมายุคนุสนุกุตตะกปาอิกินสนุกุตตะกปายุคนุสนุกุตตะกปาอิกินสนุคุณนาคปายุคนุสนุคุณตาคปาอิกินสนุคุณนาคมายุคนุสนุกุตตะคปาอิกินสนุคุณนาคมายาคุณนาขยาคุณนุสนุกุตายาคุณนาคมาอีกินตนุคุณนุตตานียูคนุสนุคุณนุสลูคุลูคุลูยูคนุสลีคุณนาขยายูคนุสนุคุณนาคมายูคนุสนุคุณตาขปายูคนุสนุคุณนุสลูยูคนุสลีคุลีขลีคุณนุตนุยูคนุสนุคุณตาขปายูคุณสนุคุณนาคมายาคุณนาคมายูกินสนุคุณตาขปา ยตานุกุตตะคปาอิกินสนุกุตตะคปายุกุนสนุคุนุตตนุยูคนุสรีคุลีคลีคุลีคลี
เฝ้าหน้าให้ก่อน
ครับผม ที่บอกพวกเกาน้องๆสู่กูสู่องค์นะครับ บอกว่าจะได้ตากระสันเมืองนะครับเพชรกับเพชรนะครับผม
เพชร น้องแก้ม
มันยี่เพชรนะครับตาสันเมืองที่หลังครับผม
น้อง
ผู้สาวขอ FC คอมเมนต์มาสินไส้มักผู้สาวให้ผู้สาวขอโอ้จะเอาสินไส้ขอ
โอ้ สินใส่มื้อนี้ผู้สาวสิขอห้า
ไอ้สุภารวยขอเด้อ
ขออยู่แล้วเกือบบ่ถอด
น้อย <laughs> ญาติหมาครับ
จันว่าบ่เห็น
<laughs> หมาสีขาว
หมาหน่อยครับ
เกือบบ่ถอดมันก็ซอนมันก็เสียมนั่นตัว
สาธุ ค่ะ
อ่า
ถอดแล้ว
ยะตานุกุตตะกายะกุนุสนุกุตายูคนุสนุคุณตาขปายูคนุสนุคุณนาขปายูคนุสนุคุณนุตนุคุณนุตตาลียูคนุสนุคุณตาขปายูกุนสนุคุณตาขปายูคนุสนุคุณตาขปาอีกินสนุคุณตาขปายูคนุสนุคนุสลียูคนุสนุคุณตาขปายูกุนสนุคุณนาขมา
เอาสุภารวยขอ เอาเป๊ะๆคือเมื่อวานนี่เด้อ
ขออย่างครับผู้สาวครับผม
ห้าน้อยค่ะ คือเก่า
เจตานุกุตตะกายกุนุสนุกุตตะกายกุนุตะละขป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 ะละกุมาละกุอีกุอิสาละขายูคนุสนุคุณนะกายกุนุสนุกุตตะขปะอิกิสนุกุตตะกายกุนุสนุกุตายูคนุสนุกุตตะขปะอิกิสนุกุตตะขปะอิกุสนุกุตตะขปะอิกุสนุกุตตะขปะยูคนุสนุกุตตะขปะอิกิสนุกุตตะขปะอิกิสนุกุตตะขปะยูคนุสนุกุตตะขยากุนุสนุกุตตะขปะอิกิสนุกุตตะขปะอิกินตนุคุณนาขยายูคนุสนุกุตตะขปะอิกินสนุกุตตะขปะอิกุนสนุคุณนุตตนุ
เขียน โอ้ยสลาก
ยะตานุกุตาขปายิกุนสนุกุตาขปายิกุนสนุกุตาขปายูคนุสนุกุตาขปาอีกินสนุกุตาขปายูคนุสนุกุตาขปาอีกินสนุกุตาขปาอีกินสนุกุตาขปายูคนุสนุกุตาขปาอีกินสนุกุตาขปายูคนุสนุคุณนาคายาคุณนุสนุคุณุตาลียูคนุสนุคุณนาคายาคุณนุสนุคุณูยูคนุสลีคุลีคลีคุลีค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 ลียูคนุสนุกุตาขปายูกุนสนุกุตาขปายาคุณนาคมายูกุนสนุกุตาขปายูกุนสนุกุตาขปายาคุณนาคมายูกุนสนุกุตาขปาอีกินสนุกุตาขปาอีกินสนุกุตาขปายูกุนสนุคุณนา
สาธุ เอาให้ผู้สาวแล้วบัดนี้ เดี๋ยวให้พรจึงก่อน ค่ะพี่น้องคะก็ขอให้เฮงให้ปังคือเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะที่ได้56เต็มเต็มบ่ต้องกลับบ่ต้องปิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางฝากตอนเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องเด้อเป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะถ้ามักถ้าค่อยซื้อถ้าบ่มักก็บ่ต้องซื้อเนาะค่ะถ้าซื้อมาแล้วบ่ถือเฮาค่อยจะบ่ได้โทษผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเฮามักเฮาก็จัดจวดจัดไปเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ห้าน้อยมื้อนี้วันที่13ค่ะพี่น้องค่ะ วันที่13เลข3ตัวนี่61239ค่ะพี่น้องค่ะ61239ค่ะพี่น้องค่ะ61239นะคะท่านใดมักกระจัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะบัดนี้แม่พรพารวยก็สิขอ พรฝากตอน FC ได้ลูกเด้อให้ FC เฮาได้โชคมันๆคือเมื่อวานนี่
ยะตานุกุตตะกายะกุนุสนุกุตตะกายะกุนุสรุกุตตะขปายุกุสรุกุตตะขปายุคลุสรุกุตตะขปาอิกุสรุกุตตะขปายุกุสรุกุนาคมา มนุษย์เอ้ยขอมนุษย์อยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแห้งโรคภัยไข้เจ็บขี้เนี่ยจะในสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดหลายสิ่งใดชั่วๆปัดไปหนีไปไกลๆขอจากเมียงวังมนุษย์ ขอให้เมียงวังมนุษย์ไม่แต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นปาดหน้าสิ่งใดก็ได้สมหวังสิ่งนั้นเงินทองคำแก้วไหลมาเทมาอย่าขาดสายถือเด็กถึงไว้รางวัลทีหนึ่งได้เด้อครับผมมื้อนี้วันนี้ก็เห็นได้เชิงสีหน้าน้อยได้เด้อครับได้แล้วก็อย่าลืมนำดำสินใจเด้อครับผมนำดำสินใจกับเบอร์ซันนะครับกำนมสินใจนะครับผม
โอ้นมกับเบิดน้ำดำกับเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อค่ะเอาสาธุ
ออกจากหลังแม่เฮาเด้อครับ
สาธุสาธุ
กุตตะกายะกุนุสนุกุตตะกายะกุนุสนุกุตตะคาลตนิตนิตนะคัมรัมรา
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะของวันที่ 13 สิงหาคมเนาะค่ะรวยวันนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นรวยมื้ออื่นนะคะพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งคลิปเบิ่งข่าวให้สังเกตอยู่หัวกระดาษเนาะค่ะถ้าเขียนเป็นวันแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแสดงว่าเป็นห้าน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะมื้อใดมีลาวก็สิบวกน้อยบวกลาวเลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พิจารณาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เมื่อนี้กะวันที่ 13 ห้าน้อยน้องหนูดี 61239 นะคะ ผู้ใดมักรูดกะทั้งค่ะ มักรูดก็รูดที่ 3 กับ 6 ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขุสุขคนมีเงินใส่มือแรงนี่ ให้ถือเลข3โต2โตเข่งๆนะคะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ขอสวัสดีค่ะ